สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ของอนันต์ทั่วทุกคนทุกท่าน ทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะครับเนาะ เสาร์มื้อนี้วันที่สี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นัดแรก มือแรก ของ ปีหกสี่นะครับสนาม หนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ อ่าครับมื้อนี้เปิดเป็นนัดแรกของปีนี้นะครับเนาะนะ ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็มาสมหัวสมควรเติบอยู่ครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็รถงัวก็กำลังทยอยเข้ามาหลายนะครับนี่ ถือว่าแน่นพอสมควรนะครับนี่ ตลาดหนองกุงกระต่ายนี่เปิดปกตินะครับเนาะอ่าพี่น้องสิมาซื้อ มาขายก็มาได้เนาะครับเนาะ เกินว่าตลาดหาเนาะก็ตลาดหาก็หมายถึง ทุกหามือนะครับเนาะนับจากวันที่สี่ แล้วก็วันที่เก้า สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้านะครับเนาะ พี่น้องสิมาซื้อมาขายก็มาได้ตามวันเวลาดังกล่าวนี่เนาะครับเนาะเปิดเขาก็ตั้งแต่หกโมงเช้าหมดแล้วครับมันเปิดเขานะครับเนาะ เอาช่วงนี้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็น ผู้สิมาซื้อมาขายหรือมาชมนะครับก็ ช่วงนี้ก็เกิดโรคระบาด งัวระบาดควายก็ซาลงแน่เนาะครับเนาะ ตอนนี้มาเป็นโรคโควิดนะครับเนาะก็อย่าลืมใส่หมวกใส่แมสนะครับเนาะ อ่าใส่หน้ากากใส่แมสมาสู่คนนะครับเนาะเพื่อป้องกัน ครับ จังหวัดเฮานี่สารคามนี่ก็ ก็ยังปลอดอยู่นะครับนี่อืม ทาง สนามเพิ่นก็เปิดปกติครับนี่ครับ มื้อนี้สนามคุ้มเข้มนะครับ เห็นปศุสัตว์จังหวัดมาคุ้มมาฉีดยามาฉีด รถคันไหนเข้ามาเพิ่นฉีดหมดนะครับแล้วก็ ตรวจต้องตรวจโควิดตรวจอุณหภูมิหมดทุกคนนะครับเนาะนี่ เส้นสองเส้นสือเพิ่นเฮ็ดมาจังซี่ประจำนะครับ แล้วมื้อนี้ ยืนระยะห่างกันพร้อมนะครับนี่ระยะห่าง หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะครับย่างเข้ามานะครับเนาะขี่รถมาก็ต้องลงรถซะก่อนครับมื้อนี้นะครับเนาะ เนื่องจากเพิ่นควบคุมโรคโควิดนะ ก็พี่น้องเฮาซอยกันก็คือสิบ่ระบาดดอกเนาะครับเนาะ มาสนอกสนามก็เฮาก็อย่าลืมนะครับใส่แมสมาสู่คนครับเนาะ ใส่แมสมันก็ป้องกันได้หลายแนวนะครับเนาะป้องกันไวรัสโควิดแน่ แล้วก็ฝุ่นละอองครับช่วงนี้หน้าแล้งหน้า นี่มันก็สิล่มดินไงนะครับเนาะตลาด ล่มบางแห่งก็ไงกบนี่ครับป้องกันฝอกป้องกันฝุ่นนะครับเอาครับนัดแรกมือแรก มือนี้ปีนี้นะครับ มาเบิ่งราคาอยู่สนามหนองกุงกระต่ายนี่ครับ เพิ่นสิห้องแพงถือซ้ำใดเนาะครับเนาะนี่ บรรยากาศก็งัวก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับนี่ ก็หลายพอสมควรครับแต่ก็บ่ถึงกับแน่นหนาเนาะครับเนาะ เป็นรถทาง หกล้อสิบล้อก็เต็มเลยครับอืมเริ่มทยอยมาแล้วครับเนี่ย พาพี่น้องไปเบิ่ง ราคามื้อนี้นะครับเพิ่นสิฮ้องส่ำใดมีงัวตัวจังใดแน่นะครับมีตัวถึกตาราคาถึกใจบ่เนาะครับเนาะ บรรยากาศภายในสนามครับ นี่ครับ กสิพายางเบิ่งไปเรื่อยนะครับนี่งัว เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เจ้าของเพิ่นยืนนำอยู่กับกะคอยสิได้ถาม นี่ครับ ก็คอยซื้อคอยเลือกคอยย่างเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ขายอยู่หมดมือครับนี่พี่น้องที่เขามาซื้อก็ ค่อยซื้อค่อยเลือกเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะ ตัวใดมันบ่มันตัวใด เป็นตาเลี้ยงเป็นตาให้ลูกดีนี่สิเนาะก็เบิ่งคักๆเนาะครับเบิ่งดีๆคักๆพิจารณาไปนำใส่วิจารณญาณญาณ เบิ่งไปนำนะครับเนาะนี่ อันนี้งัวผู้ใดครับนี่
ว่าผมให้
อันทอดเท่าไหร่ครับราคานี่
หกหมื่นห้า
หกหมื่นหาวไม่นี่
ลูกหัวโลด
ลูกบ่มีเขาเนาะลูกลูกเพศเมีย ลูกแม่ลูกใดมันเนาะลูกสองเหรอวะนี่ฮะ สองสามกันเขามัน
ลูกสามครับ
ลูกสามเนาะเขามีสามกัน แม่นี่อ่างดีเนาะ
ครับหัวโล้นมาเลย
แม่นี่อ่างไงหนักกะโหลกไงหัวไงครับแม่นี่พร้อมลูก ตัวแม่ ลูกสาวลูกสาวราคานี่ครับนี่เนาะพี่น้อง มักส่งนี่สีนี่ก็ จะค่อยโทรมาต่อเอา อ่างน้ำมาหลายแม่นี่น้ำไต่น้ำล่างมาดี งัวทองสร้างเลี้ยงง่ายกินหญ้าดี
เก่ง
อืมกินหญ้าเก่งส่งนี่ หกหมื่นเท่าไหร่ก่อน
หกหกสิบห้าแล้วครับ
หกหมื่นหาราคาห้องเนาะอ๋อครับพี่น้องลูกสามนี่ลูกแม่พร้อม ท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างครับ
โอ้ท้องว่างอยู่สูงมาร้อยสี่สิบห้าอยู่ดอกเนาะ
ครับร้อยสี่สิบห้าบวก
สี่สิบห้าบวกอยู่ดอกความสูงเพิ่นเนาะอืมอ่ะ พี่น้อง เสียวงัวไปเลี้ยงกันจังซี่แหละครับบ้านเฮาเอางัวแม่ลูกนี่ล่ะชั่วเลย มันจะค่อย
ป้อมแม่
เออ มันจะค่อยบ่อนย่านว่ามันเนาะ
ครับ
คันแม่คันแม่สาวก็ย่านมงย่านมันเนาะบ้านเฮาซื้อไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
บ่ได้ซื้อไปหาต่อ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับถึงเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนครับบอยไมพ่อมาหนึ่งสามมหาสารคามครับ
เอาครับอยากได้ก็โทรหามาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับบัดนี้ โทร โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หก
บอยไมพ่อมาหนึ่งสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองหก
มหาสารคามครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วขอความร่วม
ศูนย์สองหก
หกเก้าห้าแปด
มือครับนำรถออกไปจอดรอ
หกเก้าห้าแปดอ่างัวอยู่บ้านใดเนาะครับ
อยู่เปียน้อย
อยู่เปื่อยน้อยครับนี่ว่าตัวนี้อยู่เปื่อยน้อย
เจ้าของรถครับ
เอาเล็บดีหมดแล้วครับเล็บดี
หมายเลขทะเบียน บอยไมพ่อบ้านครับสามหกศูนย์สามมหาสารคามครับ
โฆษกเพิ่นก็ประกาศ
เจ้าของรถบอยไมล้อเรือครับแปดสามสามสี่มหาสารคามครับ
นี่ครับพาเบิ่งงัวแม่ลูก
แปดสามสามสี่มหาสารคามขอความร่วมมือครับ
ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้กับแม่ลูกคือกันครับเนี่ยแม่นี่ล
ให้ท่านนะครับนำสัตว์ลงจากรถแล้วก็นำรถออกจอดนอกคาครับ
ูกสีมุมๆอันนี้บักเทิกน้อยตัวนี้ นี่ค่อยเทิกน้อยงัวเทิกน้อยครับ
เจ้าของรถครับอีซูซูหมายเลขทะเบียนผอพึ่งพอพานครับหนึ่งสองแปดเจ็ดขอนแก่นครับ
นี่เด้ผู้น้อยไหม
หนึ่ง
กัน แม่ลูกจักบาทอันลุง
หนึ่งสองแปดเจ็ดจังหวัดขอนแก่นครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วขอความร่วมมือครับนำรถออกไปจอดนอกคาครับ
โอ้บ่เป็นของเจ้าติ โอ้เพิ่นว่าหาหมื่นกว่าพนักคมนี่เนาะ อันนี้กัดน้อย
เจ้าของรถครับให้กับแยมครับ
แม่ลูกขาวนี่ของไผเนาะครับนี่
ไปทอทุ่งครับเก้าเก้าศูนย์หนึ่งมหาสารคามครับ เก้าเก้าศูนย์หนึ่งจังหวัดมหาสารคาม
อ่ะครับ
สถานียี่สิบนี้แล้วครับขอความร่วมมือนำรถออกไปจอดนอกทางครับประกาศหลายรอบแล้วนะครับเก้าเก้าศูนย์หนึ่งนะครับประกาศหลายรอบแล้ว
อันนี้ก็แม่ลูก จักบาทครับ
นี่หัวหน้า
ห้องไว้จักบาท
ไอ้เงิน
โอ้สด
โทษโทษโทษ
ขอประชาสัมพันธ์ครับถึงเจ้าของรถหกล้อครับเจ้าของรถหกล้อ
จักบาทครับคมนี่
หาที่เบียดไหม
ธนกรครับ
โอ้หาหมื่นเอ็ดอ่าครับคมนี่หาหมื่นเอ็ด
แปดศูนย์ขีดแปดเจ็ดสี่สามมหาสารคามครับ
ก้อนนี่
หนึ่งสองสามลูกสามมัน
แปดศูนย์ขีด
ลูก
ตัวนี้เนาะ
แปดเจ็ดสี่สาม
สามตัว
โอ้ลูกสามครับนี่เขา
มหาสารคาม สถานียี่สิบนี้แล้วครับขอความร่วมมือนำรถออกจอดนอกทางครับ
กันเขาสามกันเนาะ
ลงน้ำอยู่อัน
แม่มัน
อันบ้านหัน
อ่านี่ครับหาหมื่นเอ็ดครับเบิ้งทางขางมันครับ แม่นี่ก็ได้งวสามแม่ลูกสามแล้วโอ้หน้าผากโหนกนุ่นงามครับ แม่นี่หน้าผากหน้างามดี เล็บตอกเล็บตีนเออดี ลูกออกสีแดงๆประกันทกทืนถอนเลยเพิ่นว่านี่
เจ้าของรถครับหกล้อครับหมายเลขทะเบียนแปดหนึ่งขีดเก้าหนึ่งห้าเก้ามหาสารคามครับ
อ่า ประกันทกทืนถอนเลยเนาะ
แปดหนึ่งขีดเก้าหนึ่ง
รับประกันเลย
ห้าเก้ามหาสารคามครับ สถานียี่สิบนี้แล้วขอความร่วมมือครับนำรถออกไปจอดนอกทางครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับสูง น้ำโอ้นมงามดีครับนมสูงลวงงามดี เล็บตีนงามเบิ้งช่วงดากช่วงก้นช่วงหางนะครับ เอาเบิ้งในสำนีนะครับนับไปอีกย้อนแสงนะครับเนาะ เอาหาสิบเอ็ดพี่น้องแม่ลูก ลูกกับเพศแม่อ่าลูกเพศแม่สีเหลืองๆลูกมัน อ่ะพี่น้องอยากได้ แม่นี่อ้างดีท้องสร้าง เป็นตะเลียงอยู่ดอกเนาะ มักจังซี่ก็จงก็โทรโทรมาต่อเอาเนาะโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหก
หกหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้าหก
สามห้าหก
พอนี้บุญจันทร์
พอบุญจันทร์ บ้านไหนพอ
ปทุมรัฐ
ปทุมรัฐนะ มาจากปทุมรัฐ โอ้มื้อนี้
บ่อยท่าน บ่อยท่านไทยนี่
อ่ะเบิ่งแม่ล่ะเบิ่งเทิกผู เบิ่งประเภทผูนะครับเบิ่งซื่อนะครับ บ่มีราคาบ่มีเบอร์นะครับนี่เบิ่งกันไป เพลินๆม่วนๆไปเนาะครับนะ อ่านี่ครับโอ้ผูตัวนี้ใหญ่เติบอยู่ครับนี่ ใหญ่เติบ โพนอ่ะครับ โอ้เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นเพิ่น ได้ยินแต่ว่าหกสิบเก้า สูงร้อยห้าสิบเพิ่นเด้เนาะนี่ ขาใหญ่ครับตัวนี้ขาใหญ่ สี พุ่นหัวกัดใหญ่ลำโตยาว เนื้อหลายแท้ครับ แม่ลูกผูครับนี่แม่ลูก โอ้นมดีครับแม่นี่ ร้อยสี่สิบกว่า สี่สิบห้าถอย ลูกผู ส่งนี่สีนี่ครับ อันจักบาทเนาะครับห้องไว้ โอ้หาหมื่นหกพันห้าห้าหมื่นหกพันห้า น้ำมาดีน้ำล้างมาดีแม่มันเนาะ แม่น้ำล่างดี ยาว สูงร้อยสี่สิบ สาม ประมาณนี้เนาะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเป็นนี่นะครับสูงอ่ะนี่ ลูกเพศผู้ หนึ่งสองสาม ลูกที่สามมัน ซื้อไปก็คือลูกที่สี่ทับเอา ลูกเขาท่าเติบอยู่ลำตัวมันขายแม่เลยสีเกินแม่เลยลูก ราคานี้อยากได้โทรมาหาไปมึงเด้อครับนี่ไปเลี้ยง เลี้ยงทับเอาลูกก็ต่อมัน เมื่อมาตะบันไหนเนาะครับนี่
ลากไปหน่อยครับ
โอ้มาตะเปื่อยหน่อยเด้อครับนี่เมื่อมาตะเปื่อยหน่อยแม่นี่ห้าสิบเท่าไหร่ก่อน
อ่าหมื่นหกพัน
ห้าหมื่นหกพันห้า นี่ครับ เล็บดีหมดเด้อครับนี่ เล็บตอกเล็บตีน ทั้งลูกทั้งแม่ดี ปากก็ดีเอาใส่ได้ครับ พี่น้องอยากได้ก็โทรมาถามมาต่อเอา มีเบอร์ให้เพิ่นบ่เนาะครับ
นี่ครับ
เอาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งห้าสี่สี่
สองหนึ่งห้า
สี่สี่
สี่สี่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งนี่ครับ แม่นี่ ก็เป็นตะลินครับแม่นี่อ่า สืบไปคุ้นแล้วครับสืบไปคุ้นไปเลี้ยงเนาะครับนี่ ถ้าเอาลูกก็ต่อมันต่อไป นี่ครับ ด่าก้น นาลูก สนาม เพิ่น ทางสนามมันฉีด ไม่ไหมครับนี่ นี่ครับมันฉีดกันไงเนาะครับกันไงกันฝุ่นละอองทำมีลมมากเนาะครับเนาะ สร้างสนามมือฉีดไว้นี่ครับบ่ให้มันไงจนเกินไปเนาะครับเนาะ มันนี่งัวผูสีขาวจูนพูนเลยนี่ อ่ะครับ พี่น้อง อยากมาซื้อมาเบิ่งมาชมกับมาได้เนาะครับเนาะ สนามหนองกุงกระต่ายครับนัดนี้วันที่สี่ก็เปิดปกตินะครับเนาะ ยังบ่มี วีแววว่าสิปิดนะครับ นอกจากผู้ว่าราชการสั่งปิดพุ่นละครับ ก็จังสิได้ปิดเนาะอันนี้ ก็ยังเปิดให้พี่น้องมาซื้อมาขายอยู่นะครับเนาะ นี่ครับงัวมื้อนี้ครับนี่งัวเถิกรุ่นรุ่นซี่ก็มาหลาย นายห้อยก็มา ปิด พี่น้องมากก็อย่าลืมนะครับแม่ป้องกันโต จากฝุ่นละอองครับ จากโควิดนะครับ นี่ครับงัวมื้อนี้ก็มา สังเกตเบิ่งงัวเถิกมาหลายเติบ อ่าตัวใดมีเจ้าของยืนนำยืนกลับด้วยครับค่อยสิได้ถามนะครับเนาะ คันบ่มีเฮาก็เบิ่งไปจังซี่นะครับนี่นี่เบิ่งงามๆสิตัวนี้พอพันธุ์ได้เด้ครับนี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับนี่ ออกสีดำๆ แก้มแดงๆ มันเท่าเอิ้นมุมครับเขาบ่ทันมี นี่ครับ งัวผูครับ ก็สิอายุสองปีกว่าแล้วนี่ตัวนี้เนาะ อันนี้พอพันธุ์ได้ครับแม่ตัวนี้พอพันธุ์ได้เนาะครับเนาะ อืม เบิ่งขาเพิ่นใหญ่โอ้ขาใหญ่ โหดครับโหดอ่ะ ขาใหญ่ ก็ถือว่างัวยังเขาพันได้เต็มที่ปานใดเนาะครับเนาะ ถ้าเขาเต็มที่ก็ย่างยากครับ ย่างยากก็สำนี้ละพอดีผมว่ามีหม่องย่างเนาะ มีหม่องย่างอันนี้ก็งัวแม่ เนาะหม่องนี้ห่างเว้ย หม่องนี้ต้องเกาที่มันห่างหม่องนี้ห่าง มาพอคุ้ยเถิก มาพอคุ้ยเถิกตัวหนึ่งครับในสนามมื้อนี้มีคุ้ยครับน้องกรุงสี่หมื่นห้าติ อ่าสี่หมื่นห้าครับ สี่หมื่นห้าเพิ่นว่าไถนาเป็น รับประกันกันไถบ่เป็นเอามาคืนมาสั่น ว่าจะมีไถเอาซื้อไปใส่เลยนี่ ไถลองอ้อยลองมันได้พี่น้องนี่โอ้ คุ้ยเป็นงานเป็นไถนี่หาบ่พอได้เสมอนี่ เสมอมีแต่คุ้ยเนื้อครับ กับคุ้ยงาม คุ้ยที่เป็นงานนี่บ่มี นี่พอแล้วครับตัวหนึงนี่ ผู้ใดมีให้มัน ให้อ้อยเอาไปไถลองอ้อยครับ สบายเลยเพิ่นว่าเป็นเลยซื้อไถ ไถเป็นธรรมบุคนเสมอนี่ก็ได้ <laughs> เออสี่สิบสี่สิบหมื่นสี่หมื่นกว่าเนาะ โอ้ขอท่าขอท่าเป็นงานเป็นงานเป็นงานเป็นการครับอืมเอาอยากได้โทรมาหาเพิ่นครับนี่ โอ้หางงามตัวเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
หางงาม มันเป็นคุยไทยบ้านเฮาเนาะอ่านี่ครับอยากได้โทรมาหาเพิ่นนะครับบอกเถิกตัวนี้อันมีเบอร์บ่เนาะครับ
นี่ครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองห้าแปด
สองห้าแปด
แปดเก้าศูนย์เก้า
แปดเก้าศูนย์เก้าครับกล้วยเถิกตัวนี้เบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
มาแตาไสครับกล้วยตัวนี้
มาจากไอ้ทางบรบือ
โอ้มาตาทางบลบือเนาะโอ้ อ่ะเป็นไห้เป็นหน้าแล้วครับ
ครับผม
ถือไปไถไร ให้อ้อยให้มัน นี่งัวไทยบ้านเท่ากับมาครับเนี่ย งัวไทยกับมาเดี๋ยวของเพิ่นก็ ช่วงนี้แดดกำลังออกครับอ่าพอดีพอดีครับ ยางเบิ่งงัว เบิ่งบรรยากาศงัวงามๆไปน้ำนะครับเนาะ ฝีงแดดไปน้ำนะครับเนาะ จังสี่ก็งัวโอ้งัวหูสิออกมาหูตัวนี้ เพิ่นเนี่ย สีมาทางหูแน่แล้ว นี่สองตัวนี่ เป็นงัวแม่ทั้งสองตัวสูง ครับงัวสิติดหูงัวส้มติดหูมานี่โค้งสร้างไงครับ โค้งสร้างไงสูงเลยงัวผู้ใดเนาะครับสองตัวนี้โอ้พ่อเจ้าของเพิ่นแล้วครับนี่เอาดิถามราคาแทบนี่ นี่
หกหมื่นห้า
แม่นี่หัวลุนหกหมื่นหาลำโตเน่าน้ำลาง มาดีเครื่องเครื่องดำเป็นงัวแม่สาว
พูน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 
เป็นงัวแม่สาว
มาบอกกับเราเนี่ย
หกหมื่นหาโอ้เน่า แม่นี่หาหมื่น
ห้าหมื่นสอง
หาหมื่นสอง แม่นี่หาหมื่นสอง
หมื่นสองมันมันมาละเดแม่นี่
มาแล้วติ โอ้ทับทับอีหยังไว้นอฮะ
ล็อกกี้
อันใดก่อน
ถ้าบอกล็อกกี้
โอ้ทับล็อกกี้มีมีใบบนเนาะฮะ โอ้นี่ครับใบอ่าขอเบิ่งใบนะครับนี่นี่ครับ ทับตัวนี้ไปเนาะ นี่ครับทับล็อกกี้ไว้ครับนี่ วายเซหนึ่งศูนย์ทับ หนึ่ง เจ้าล็อกกี้ นี่ครับนำเชื่อจากโชคโชคเนรมิตเนาะ นำเชื่อจากโชคเนรมิตใช้เบิ้งมือทับครับ นี่นี่ครับมือทับสิบเจ็ด เดือนสิบ หกสามเนาะทับเนาะมือออกก็ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดหกสี่ อ่านี่ครับมือทับมือออกมีใบมีเบอร์มีหลอดเนาะแม่นี่เนาะ ห้าหมื่น กลัวเนาะ
สิบสอง
ห้าสิบสอง เบิ้งความสูงแม่นี่ก็เนาะครับนี่ความสูงแม่นี่นี่ มันร้อยห้าสิบกว่าอยู่เลยเนาะ ร้อยห้าสิบกว่านะครับเพียง เลยเพียงหน้าผากผมนี่ ก็มีร้อยห้าสิบห้าครับแม่นี่แม่นี่เนาะ แต่ว่าแม่นี่หกสิบเป็นแม่สาวเนาะ แม่นี่หกสิบห้าสวยนะครับน้ำรางมางามขนาดเลยแม่นี่ น้ำรางเพิ่นงามมา น้ำใต้น้ำรางงามครับนมหกสิบห้าลำโตยาวสูงร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าบวกซ้ำกันสองแม่นี่ พี่น้องมักแม่ใดครับนี่มักแม่สาวหรือมักแม่ทับไว้ แต่แม่นี่งามครับ หัวหลุนพร้อม เบิ่งหางอะ โทรมาเอาเนาะครับสองแม่นี่โทรมาเบอร์ใดครับ
จ้า อิหยังก็จ้ะ
โทรมาเบอร์ใดเนาะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
เจ็ดสามหนึ่งสอง
เจ็ดสามหนึ่งสอง งัวมาจากบ้านไหนเนาะครับนี่
มาแต่อยู่อำเภอเปโน
มายกเปื่อยหน่อยนะครับปีหกสี่ซื้องัวงามไปเลี้ยงครับ ปีหกสี่ซื้องัวใหญ่ไปเลี้ยง ใหญ่งามสูง
แจกเบอร์โทรไปหลันแจกเบอร์โทรไป
โอ้งัวขึ้นครับ นานี่งัวขึ้นนะครับเนี่ย มันเป็นนาของงัวแล้วครับบัดนี้ ครับงัวแม่สาวน้อยครับเนี่ยมื่อนี้แม่สาวน้อยก็มาเห็นหลายอยู่ แม่สาวน้อยเป็นงัวเถิกน้อยหลายนะครับงัวผูหลายครับมื่อนี้ นี่ อ่าเบิ่งบรรยากาศไปน้ำเรื่อยๆนะครับเนาะ บรรยากาศไปน้ำมึงบรรยากาศไป งัวผูน้อยสำนีหลายครับนี่ นี่งัวเถิกงัวผูตัวนี้ก็ พอพันได้อยู่ครับเนี่ย ซื้อไปคุ้มฝูงเนาะสำนีเนาะ เบิ่งแม่ลูกสีขาวครับเนี่ย แม่นี่แม่ขาวเครื่องเพศดำลูกเพศผู้ ลูกเพศผู้ครับเนี่ย มันหนาวบ่สั่นดิดๆอยู่เลย อ่ะมาเบิ่งงัวแม่หัวหลุนนะครับเป็นตาเลี้ยงบัดนี้ครับเนี่ย แม่สาวน้อยเอาครับบัดนี้ ซื้อไปเลี้ยงปล่อยกินหญ้ากินเฟี้ยงแล้วครับบัดนี้นี่ครับ เป็นแม่สาวน้อยติดดำหมดเลยเพิ่นนี่เนาะ หัวเขาบ่มี ตาดำหูดำเล็บดำครับนี่ มาเบิ่งทั้งหาง เครื่องเพชรดำอ่า ลำตัวยาวดีครับแม่นี่ ร้อยสามสิบกว่า ราคาอยู่เท่าไหร่ครับนี่เปิดไป
เปิดไว้ สามสิบเก้าครับ
โอ้เปิดไปสามสิบเก้าเนาะ อันนี้ครับราคาเพิ่นเปิดเนาะครับเนาะนี่ สามหมื่นเก้าพันนะนี่แม่สาวน้อยนี่ อันปีหกเดือนไปหน่อยเนาะ
ประมาณปีหกเดือนครับ
ประมาณนี้เนาะ กาเลี้ยงไว้อีกจัก นี่ละสงกรานต์นี่ละเนาะ
ครับ
ขึ้นแท้ครับนี่ เอาพี่น้อง ซื้อไปทับหมดเลยครับแม่นี่ขึ้นแท้ระวัง หลังปีใหม่เป็นโอ้หลังไอ้กุมภาไปนี่ครับนี่ มีหน้าสงกรานต์นี่ คาดว่าจะขึ้นอยู่ เป็นงวดไทยกลางเนาะครับพี่น้องมันเท่า ราคา สามสิบเก้าเนาะราคาห้องไว้เนี่ยเอาพี่น้องมักจังซี่ครับนี่ ซื้อไปเลี้ยงไปเกียครับลำตัวยาวๆแบบนี้ครับนี่ ลำตัวเงาดีสวยดีแม่นี่ขอทา สำหรับไทยบ้านเท่าเนาะเงินบ่หลายคือเพิ่นเนาะครับนี่ โอ้เล็บ งามครับเล็บงาม ติดดำบางอย่างงามเต็มพิกัดเลยแม่นี่ ติดดำให้ เอาครับอยากได้โทรมาเบอร์
ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดเจ็ดสามห้า
เจ็ดเจ็ดสามห้าอ่าครับโทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะแม่นี่ อ่าโทรมาต่อเอาได้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นห้องไว้เนาะห้องไว้เพื่อให้เฮาต่อพร้อมอยู่ดอกครับนี่
ว่าอะไรครับ
อ่าลำโตสวยเติบอยู่ครับแม่นี่เขาทาอยู่ เป็นตะเลียงอยู่ล่ะเกี้ยงดีซื่นดี นี่ครับซื้อแล้วครับขึ้นเราขึ้นรถขึ้นล่าแล้วครับนี่เตรียมครับครับ ซื้อแล้วก็จูงขึ้นรถเนาะครับนี่ เอาแม่ลูกเป็นตาเลี้ยงครับวันนี้
ลูกแรกเลยนี่ลูกสาว
แม่นี่ลูก ลูกแรกบ่
ลูกแรกลูกแรกเลยครับ
โอ้ลูกแรก ลูกเพศเมีย แม่เพิ่นสีเม็ดข้าวเปลือกครับ ลูกก็สีเดียวกันกับแม่เลยพุ่นน่ะ ไทยบามันครับเนี่ย แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม อยู่วางนี่เนาะ สี่สองสี่สามสี่สี่อยู่วางนี่แหละนี่ครับนี่ไล่เลยไล่ผมหน่อยหนึ่ง หนาโหนกนู่น พุ่นน่ะ เคลียร์ขี้ดินพร้อม ว่าเป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่แม่นี่เนาะ
เลี้ยงง่าย
ลูกเป็นตาฮักทีนี่ไหม ลูกจักเดือนเนาะ
สามเดือน
โอ้สามเดือน ลูกแรกครับลูกแรกมีเขา
เตรียมสามเดือนที่สาม
กันหนึ่ง ลูกสามเดือนอีกสองเดือนแม่ทับ นี่ละกุมภานี่ทับแท้นี่แม่มันเนาะ เอาลำตัวดีครับลำตัวดี ลำตัวดีเล็บดีนมสีเต่าสวงลวงเลยครับนี่เอานมพอดี นมงาม โอ้ลูกเพศเมียพร้อมได้นี่
ครับผม
ซื้อไปกำไรได้นี่ลูกมันเท่าไหร่ครับราคานี่
เปิดหกสิบห้าครับ
เปิดไปหกหมื่นห้า
ครับผม
หกหมื่นห้าลูกแรกต่อไปลูกที่สอง ท้องว่างทับเอาได้พี่น้อง
ว่างๆอยู่
ซื้อไปเลือกพอแล้วเลยเนาะ
เรียกพอเอาเลยแล้วทาชีได้
มักพอนอกก็ใส่เลยเนาะ
แมนครับ
มักพอนอกใส่มักพอไทยมักพอลูกผสมก็ใส่ได้ อ่างดีเลยเนี่ยมั้ยนี่
ควรดีพอดอ้างดี
โทนดีเลยนี่ อ่ะ
น้ำไตก็ไหล
อืมน้ำไตก็มาหลายเติบด้านหางเพิ่น
น้ำมันมันก็เจ็ดแปดหมื่นพอแล้วเนาะ แปดหมื่นแล้วหรอก
สมัยมันขึ้นสมัยมันขึ้นเนาะ
เออตามมาต้องขึ้นแปดหมื่นขึ้นนี่หรอก
สมัยมันขึ้นกันอยู่แปดพุ่นละ สมัยสมัยเดี๋ยวนี้มันลง
เออตามลูกมัน
โอ้หนาโนกนู่นหนาเง่านี่ครับนี่เพิ่น แต่ลูกเป็นตาหักเอาอยากได้โทรมาเอา
ครับ
ตัวเอาเนาะครับเนาะ
ครับต่อได้อยู่ดอก
อัน โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าหนึ่งหก
สามห้าหนึ่งหก
แปดสี่สี่
แปดสี่สี่
ครับครับหอยพ่งเปื่อยหน่อยคือเก่าละ
โทรมาหอยพงเปื่อยหน่อยนะครับนี่
ครับ
เพิ่นหาตรงนี้งามให้พี่น้องเลี้ยงครับนี่เพิ่นนะ เอาทาคุณดีครับแม่นี่ โอ้ลูกซื่นดีลูก เห็นตาเลี้ยง
เกียรติพอรู้มัน
งามในลูกมันเนาะ
ครับ
ลูกมันถ่ายงามวะผมว่าไหม ถ่ายลูกมันงาม
นึ่งก็ดี
อืมไป เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยง
หางยอมหางยอมครับ
พอพันใหญ่ครับผมไม่เยี่ยม
อ๋อกินได้แก้แก้ง่วงครับ
พูดอ่ะ กะโหลบอกไงเลยขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผม
ไม่เห็นพอพันธุ์ของไผเนาะครับนี่
ของผู้ใดว่าตัวนี้
โอ้ <laughs> พอพันธุ์ใหญ่ก็มีนะครับผมสำหรับสายมักสายพอพันธุ์นะเบิ่งเอานะครับ มองขายหาหมื่นหา ลูกตัวผู้
ตู้ผู้
ลูกแรกมันตัวนี้ แม่นบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกตัวมีกันเดียวเนาะ มีกันเดียวลูกแรก แม่สูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสาม ลูกเพศผู้ประมาณแปดเดือนลูก แม่ก็พร้อมทับเนาะ
ทับแล้วครับ
โอ้ทับแล้วบ่
แล้วสองเดือนแล้ว
โอ้ทับสองเดือนแล้ว ทับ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 ใส่บาทเลยเนาะ
ทับ บ้ามันแดง
อืมทับบามันแดงไว้โอ้ลูกสิออกมาแดงอยู่ดอกบัดนี้เนาะ <coughs> อ่ะพี่น้องมักงัวขาวครับบัดนี้ สีขาวนมดีก็ไม่นี่บัดนี้นม สีเต่าสวงหลวงเลยนม
ได้ขาวบวชได้เลย
ฮะ เท่าบดเนาะ พอมันติดบดหมดติดดำ
บวชดำหมด
หูดำตาดำขาดำเครื่องเพศดำ อ่าเท่าบดครับ เพื่อนเอิ้นพุ่นน่ะนมนมมาดีเลยพุ่นน่ะ นมดีครับนี่นมดี พี่น้องอยากได้งัวทรงนี้เด้อครับนี่ โทรมาซื้อน้ำเพิ่นนี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามห้าสามหก
สามห้าสามหก
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสองโทรมาเบอร์นี้นะครับแม่ลูกนี่ หาสิบเท่าไหร่ก่อน
ห้า
หาสิบห้ามองขายเนาะ อ่าครับโทรมาโทรมาครับ อยากได้ทรงนี่สีนี่เนาะครับเนาะนี่ อ่ะ ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ มาบ่หลายนะครับงัวก็มาพอดี พ่อยางได้ <laughs> นี่ครับนี่ แต่มื้อนี้งัวผูมาหลายครับงัวผูมาหลาย อ่ะพี่น้อง ช่วงแรกนะครับสนามหนองกุงครับอ่าปิดอยู่นี่เนาะครับเนาะ พ่วงพอกันต่อไปครับช่วงที่สองครับ